สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้กันในหน่วยเรื่องต้นไม้แสนรักนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนะคะจะพาลูกๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้แสนรักนะคะ เรามาดูนะคะแผ่น ป้ายหน่วยการเรียนรู้ของครูนะคะ ต้นไม้แสนรักนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ก็จะมี ราก มีลำต้น มีใบนะคะ แล้วก็มีดอก เมื่อออกดอกแล้วก็จะมีผลของต้นละไม้ผลไม้นะคะ นอกจาก ต้นไม้ที่เป็น ไม้ยืนต้นแล้วนะคะ ก็จะมีไม้ดอกด้วยนะคะ ได้แก่ดอกไม้ชนิดต่างๆนะคะ เช่น กล้วยไม้ค่ะ ดอกทานตะวัน ดอกทิวลิปนะคะ และก็มีคุณนายตื่นสายนะคะ เรามาดูการปลูกต้นไม้กันนะคะ การปลูกต้นไม้นะคะ ก็จะมีการเตรียมดินค่ะ แล้วก็ มีการนำต้นกล้าของต้นไม้นะคะ ลงดิน แล้วก็ต่อไปนะคะ กลบดินให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะ เมื่อเราปลูกต้นไม้แล้ว ถ้าจะให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามและแข็งแรงนะคะ ลูกๆต้องรดน้ำต้นไม้ทุกวันและพยายาม พรวนดินและก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะ สามารถนำไม้เนี่ยมาทำเป็นบ้านของคนให้เราได้อยู่อาศัยกันนะคะ ลูกๆให้ลูกๆสังเกตนะคะว่าที่บ้านของลูกเนี่ย ทำด้วยไม้นะคะ ส่วนประกอบของบ้านเนี่ยจะมีไม้อยู่ ซึ่งเราเป็นการนำประโยชน์ของ มามีเป็นการนำต้นไม้เนี่ยมาทำบ้านนะคะ แล้วก็ทำคอกสัตว์นะคะทำที่อยู่อาศัยให้สัตว์ ประโยชน์และโทษของการตัดต้นไม้นะคะ ก็จะทำให้อากาศเนี่ยร้อนขึ้นนะคะ แล้วก็ สัตว์ ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ เนื่องจากว่าสัตว์เนี่ยอยู่ในป่า ถ้าตัดไม้ทำลายป่าก็จะทำให้ นกนะคะที่อยู่บนต้นไม้ไม่มีที่อยู่อาศัย แล้วก็จะเกิดแห้งแล้งนะคะ ทีนี้ สำหรับคุณครูนะคะ ก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องต้นไม้แสนรักไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ